มาบอกอธิบายขยายความเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่นี้ไปจนกว่าจะถึง สิบแปดนาฬิกาเคารพธงชาตินะครับปรบมืออีกครั้งให้กับพี่สาวนุ้ยของเก้าครับผมจากคลื่น เก้าสิบจุดสองห้า ผู้กล้าสมุทรปราการครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคนที่รักความเป็นธรรม อยู่ที่หน้าเวทีที่เคารพรักยิ่งทุกทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ฟังอยู่ไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้เราถือว่าเราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน สวัสดีพี่น้องหัวใจเดียวกัน เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยร่วมชาติ ท่านจะอยู่สีไหน ท่านคือคนไทย ท่านต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้าใช่หรือไม่ หากใช่ ท่านมาฟังกวป เราจะเฉลยว่าทำไมเราต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ สิ่งแรกที่เราจะพูดก็คือว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ มาจากการทำลายหลักนิติรัฐ นิติรัฐคือกฎหมายที่มาจากประชาชน ประชาชนให้ความเชื่อถือในกฎหมายฉบับนั้น กฎหมายที่ว่าคือกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งประชาชนมีส่วนร่วม และเป็นกฎหมายที่ทำให้เรารู้ว่าประชาธิปไตยกินได้พี่น้อง แต่เมื่อประชาชนลืมตาอ้าปากได้ ก็มีไอ้พวกอิจฉาริษยา มาใส่ร้ายป้ายสีคนที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเราลืมตาอ้าปากได้ ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปก็คือจะขอกล่าวหน่อย ลีกวนยูอดีต อดีตนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ท่านบอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำให้ชนชั้นของประเทศไทยระหว่างชั้นสูงกับคนชั้นต่ำรากหญ้ากลายมาเป็นคนรากหญ้ามาเป็นชนชั้นกลาง นี่คือการลดช่องว่างชนชั้นของประเทศไทยมีคนเดียวคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นี่คือเหตุผลที่คนเสื้อแดงหรือคนที่รักความเป็นธรรมออกมาเรียกร้องใช้สิทธิ์ พี่น้องคะคมช.หรือไอ้คนมันชั่วไอ้คนมันเลวอ่ะกับพวกสมรู้ร่วมคิดที่ในสภาบางคนพรรคการเมืองบางพรรค มันล้มล้าง กฎหมายรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน ถือเป็นการล้มล้างหลักนิติรัฐ และ ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ขึ้นมา กฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เป็นกฎหมายที่ทำลายหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมย่อยยับอับจนไม่เคยมีครั้งใดเท่าครั้งนี้พี่น้อง คนที่อยู่ในสภา บอกว่าเป็นตัวแทนของปวงชนแต่คุณไม่เห็นพี่น้องประชาชนอยู่ในสายตาเขาเรียกว่าอะไร การโกหกเป็นนิสัยผิดศีลไม่รู้จะผิดยังไง ไม่รู้ว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง คุณยังมาอวดว่าคุณเป็นคนดีคุณมีจริยจริยธรรมมีศีลธรรมอายหมามันบ้างไหม หมามันยังรักลูกเห็นลูกมาตกน้ำมันยังไปคาบเลยแล้วพวกคุณล่ะ ตัวแทนของปวงชนคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ข้อความถึงพี่น้องช่อช่อภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะนครไอเทพเถือก ไอเทพไทยเส้นพง วิทยาแก้วพาราได เฮ้ยวิทยาอยู่ไหนวะออกมาแล้วที่ว่าคนที่พูดอยู่บนเวทีเนี่ย วิทยาแก้วพาราไดรู้จักไหม ไอ้ชู้อะรู้จักหรือเปล่า ออกมาเลย ชวนหลีกภัย คุณไม่อายมั้งเหรอ ฮะ คุณเคยต่อต้านเปรมหวา เปรมไม่สมควรที่ต่ออายุราชการตอนนี้ทำไมถึงไปสู่งก เปรมหรือว่า อำนาจ ทำได้ทุกอย่างแม้แต่ศักดิ์ศรีความเป็นคน คนตายอายชิบหายห้องเลยเว้ย ฮ่าย เชื่อได้จัง เออ คนเราลืมกำเนิดของตัวเองตลอดเวลาที่ผ่านมานครศรีธรรมราชนะ ค่ายแมนกระถัง พระบรมราชพระบรมธาตุศรีพระบรมธาตุ นครศรีธรรมราช ค่ายให้กับสุราษฎร์ธานีหมดชาติชาติเชื่อได้จริง อธิบดีสำนักงานอธิบดีภาคภาคแปด ที่จริงอยู่นครศรีธรรมราชนะคะพี่น้องที่เคารพรักค่ะ แต่ว่าช่อช่อนครบางคนนี่สิ้นคิด ยอมยก สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในในนครศรีธรรมราชให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะอะไรคะ เพราะแลกกับผลประโยชน์ไง พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน คนไทยเกิดมาครั้งหนึ่งต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินใช่ไหม แต่การตอบแทนแผ่นดินของเรา ไม่ใช่ ที่เราจะต้อง ทำลายเพื่อนพ้องน้องพี่คนที่เกิดร่วมชาติถูกต้องไหมพี่น้อง พี่น้องคะ สิ่งที่น่าสลดหดหู่มากที่สุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบทำลายหลักนิติรัฐ ทำลายหลักนิติธรรมของวงการกฎหมายไทยย่อยยับไม่มีชิ้นดี ขอกล่าวนะฮะหลักนิติรัฐก็คือกฎหมายที่ประชาชนยอมรับ แต่ถามว่ากฎหมายที่ประชาชนยอมรับกฎหมายสูงสุดของประเทศก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ถึงมันจะไม่ใช่ดีวิเศษวิโสเลิศเลอวิลิสมาลายังไงก็ตามแต่ แต่กฎหมายนี้คือกฎหมายที่ประชาชนเขายอมรับ แต่คอมช.เสือกมาทำรัฐประหารคือการล้มล้างหลักนิติรัฐคุณล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขถูกต้องไหมพี่น้อง พวกนี้เป็นไร พวกนี้เป็นกบฏใช่ไหม มันถึงออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาตราสามศูนย์เก้าถูกต้องใช่ไหมพี่น้อง มีอย่างที่ไหนวะกฎหมายมาตราสามศูนย์เก้าการกระทำความผิดยังไม่เกิดยังขอว่าเฮ้ย ทำต่อไปก็ไม่ผิดอ่ะ มันขัดกับหลักนิติรัฐนี่คือสิ่งที่นานาชาติเขารับไม่ได้กับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยกับกระบวนการกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยพี่น้องที่เคารพคะสิ่งที่เราจะต้อง ขอให้ทุกท่านช่วยกัน กระจายข่าวนะคะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์เป็นการทำลายกฎมนเทียนบานของประเทศไทย กฎมนเทียนบานของประเทศไทยมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด บางคนเขาบอกว่ากฎมนเทียนบาน สักต่ำกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญขอถามผู้แทนราษฎรสวทั้งหลายที่เป็นควายนิติบัญญัติ ถามดูก็แล้วกันว่ากฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์กับกฎรัฐกฎหมายรัฐธรรมนูญที่คุณบอกว่าสูงสุดของประเทศนี่ กฎหมายอันไหนสำคัญกว่ากัน พี่น้องคะโดยหลักแล้วเนี่ย กฎมนเทียนบาน เป็นกฎหมายที่ ห้ามละเมิดนะคะแล้วกฎมนเทียนบานก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบพวกคนที่ร่างมาละเมิดกฎมนเทียนบาน ไม่ละอายมั่งเหรอที่คุณบอกว่าหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์ห้ามทำการแก้ไขพวกสสสวในสภาควายนิติบัญญัติคุณบอกจงรักภักดีตรงไหนจงรักภักดี คุณไปดูกฎมนเทียนบานเราเอาความจริงมาพูดกวปพูดความจริง ความจริงทุกสิ่งประชาชนจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ทำลายล้าง สถาบันใครกันแน่ที่หมกเม็ดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ฟังแล้ว ขอให้พี่น้องเก็บไปคิดคนที่บอกว่ามีการศึกษาทำงานทำการดีอยู่ที่รัฐสภาทำไมคุณไม่กล้าพูดความจริง ทำไมล่ะคะประโยชน์ของใครประโยชน์ของประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คุณต้องการให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการไปพลางพลางก่อนถูกต้องหรือไม่ กฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์เป็นกฎหมายที่ประชาชนอย่างเราอย่าไปก้าวล่วงเลยค่ะ คุณทำลายหลักนิติธรรมเนี่ยหลักนิติรัฐย่อยยับไปแล้วอย่าไปทำลายหลักกฎมนเทียนบานอีกเลย ประเทศไทยจะเดินหน้าได้หรือไม่มันอยู่ที่การร่วมมือร่วมใจของเราทุกคนนะคะพี่น้อง อีกสิ่งหนึ่งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ทำลายหลักนิติรัฐลงอย่างสิ้นเชิงก็คือการตั้งบุคคลเข้าไปอยู่ในองค์กรตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นคนที่ ไม่ชอบระบอบประชาธิปไตยและบางคนเป็นคนขอนายกพระราชทานด้วยซ้ำยกตัวอย่างนายกล้านรงค์จันทิกอย่างเงี้ยไปขอนายกพระราชทาน แล้วทำไมไปอยู่ในองค์กรปปชปปชใครตั้งคมชตั้งใช่ไหม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย พวกคุณทำลายหลักนิติรัฐของประเทศย่อยยับอับจน องค์กรอีกองค์กรหนึ่งก็คือองค์กรสิทธิมนุษยชนสากลคุณไม่ละอายมั่งหรือนางอมราหรืออมอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะและไอ้นายแพทย์สวะน่ะคุณบอกว่านี่จะรื้อฟื้นคดีของใครอีกอ่ะไอ้ที่ตายไปแล้วไอ้ไอ้อัญชันอะไรไม่รู้นะที่โกงแชร์ชาร์เตอร์จะมีคนฆ่าตัวตายคุณรื้อฟื้นคดีขึ้นมาเนี่ยไม่ละอายแก่ใจมั่งเหรอคณะกรรมการสิทธิ์ไม่อยากเรียกมันคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเลยเรียกกรรมการเฮงซวยก็แล้วกัน คุณไม่มีสิทธิ์จะเป็นคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติเลยเพราะศักดิ์ศรีคุณมันหมดไปนานแล้วจากคุณที่เอาดอกไม้ไปให้อภิสิทธิ์ในค่ายทหาร สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพี่น้องจะเห็นชัดว่าคนที่ในอยู่องค์กรอิสระเนี่ย ขอยอมรับนะคะองค์กรอิสระมีน่ะดีแต่คนที่อยู่ในองค์กรอิสระเนี่ยมันชั่วบางคนนะมันชั่วมันเลว เพราะมันไม่ต้องการระบอบประชาธิปไตยมันต้องการปกครองประเทศด้วยคนดีคนมีคุณธรรมคนมีศีลธรรมถามว่าคนดีมีจะคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมเนี่ยคนประเภทไหนอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคนดีมีศีลธรรมเหรอคุณไม่ได้รับการคัดเลือกตาม บทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญชายไทยทุกคนต้องได้รับต้องไปคัดเลือกต้องไปเป็นทหารแต่คุณไม่ไปคุณบอกว่าคุณไม่รู้ นี่เหรอสิ่งที่ถูกต้องคนนี้เหรอ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องร่วมชาติมาเรียกร้องประชาธิปไตยคุณสั่งสอชกรีธาทัพนะพี่น้องใช้กระสุนหนึ่งแสนเมตรหนึ่งแสนหนึ่งแสนลูกอะนะก็เรียกว่าอะไรอะหนึ่งแสนลูกอะอ่านั่นแหละหนึ่งแสนนัดนะค่ะหนึ่งแสนนัด แล้ว sniper อีกสองพันนัดอะ ใช้งบประมาณเป็นหมื่นล้านอะ มาปราบพี่น้องประชาชนถามมาเนี่ยคนเดียว ถามสิ แย่มากถ้าถามสุเทพเทือกสุบรรณคนเดียวที่แจกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งคนดีใช่ไหม อ่าใช่ไหมพี่น้องคนดีเป็นอย่างนี้เหรออย่างอานันต์เนี่ยคนดีที่ขายโรงกลั่นของประเทศไทยให้กับ คนอื่นน่ะ ไอ้นามสกุลนิดๆอะไรไม่รู้จาจาเนี่ยนะ ที่โดนโดนปลดออกจาก การไฟฟ้า กลุ่มพวกนี้ทั้งนั้นแหละทุจริตอ่ะ แล้วทำไมคะนี่คือคนดี มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะพี่น้องคนดีในความรู้สึกของคุณคือใคร คนดีคืออะไร คนดีคือคนดีของใคร มันไม่ใช่ว่าคนดีเนี่ย ของเราคนดีของเราก็คือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกต้องไหมพี่น้อง คนดีของเราคือคนที่ทำให้เราเห็นว่าประชาธิปไตยกินได้คือพันตำรวจโททักษิณใช่ไหมพี่น้อง ตลอดเวลาที่ผ่านมาสมัยพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีแปดปี สามสมัย คุณต่ออายุราชการในตำแหน่งผบ.ทบ.ซึ่งชวนหลีกภัยคัดค้านว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตย พลเอกเปรมติณสูลานนท์ส่งทหารไปรบที่ร่มเกล้า ที่เขาค้อ ที่ช่องบก ทำให้กองกำลังพลได้เสียชีวิตลงอย่างมากมายไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประเทศไทยเกิดขึ้นในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกนี่คือคนดีอย่างนั้นหรือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ คนเราเขาบอกว่าจะเป็นคนดีก็คือคนที่เคารพมีความกตัญญูต่อบิดามารดาผู้มีอุปการะคุณญาติพี่น้องแต่หากบุคคลใด ไม่เคารพบิดามารดาไม่เหลียวแลบิดามารดาญาติพี่น้องยามแก่ยามแก่เฒ่าหรือทุกข์ยากบุคคลผู้นั้นคือบุคคลที่มีความอกตัญญูคนอกตัญญูเป็นคนดีมีคุณธรรมหรือไม่พี่น้องบอกไหม เพราะฉะนั้นคนดีคนมีคุณธรรมเนี่ย ต้องรู้จัก ว่าต้องดูแลตอบแทนผู้มีอุปการะคุณตอบแทนพ่อแม่อย่างไรถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ดูแลเรา เราก็ต้องตอบแทนท่านนะคะเพราะท่านเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาอย่าลืมนะคะพี่น้องคนที่ดูแลบิดามารดาผู้มีอุปการะคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำดีได้ดีแน่นอนใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าคนดีที่แอบอ้างคนดีที่บอกว่าต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินต้องมีคุณธรรมต้องมีจริยธรรมผลการตอบรับ อย่างนี้พี่น้องเห็นว่าตอนนี้คนดีอย่างที่ว่าเนี่ยเราออกมากระทืบกันขนาดไหน อย่างคุณสอนลักษณ์พูดเนี่ยอย่างคุณหนุ่มโคราชพูดเนี่ย พี่น้องก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรคะหนุ่มโคราชเรียกป๋าเปรมว่าไงคะ อ๋อใช่อ๋ออ๋อนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะพี่น้อง อ๋อค่ะ ค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่น่าละอายอีกอย่างหนึ่งก็ของมาตรกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็คือการทำลายหลักนิติรัฐ ว่าด้วยการที่เอาคนที่ร่างคนนำคนที่ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบมาวินิจฉัยคดีอยู่องค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพี่น้องรู้จักคือใครคะจรัญนามสกุลอะไรคะ อ๋อค่ะจรัญภักดีธนากุลคุณ ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบคุณคือส่วนหนึ่งของการร่วมร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบคุณยังไปอยู่ในองค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยข้อบทข้อบัญญัติของบทกฎหมาย แล้วมันน่าละอายตรงที่ว่าคุณเป็นคนทำลายหลักนิติรัฐ แล้วคุณก็ร่างกฎหลักนิติรัฐขึ้นมาใหม่ แล้วคุณไปใช้กฎหมายนิติรัฐของคุณนั่นแหละไปทำลายหลักนิติธรรมพี่น้องว่าอะไรวะหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมก็คือว่าเขาร่างกฎหมายขึ้นเองและไปใช้กฎหมายที่ตัวเองร่างแต่ร่างและกฎหมายที่ตัวเองร่างแทนที่จะเอาไปพิจารณากลับ ไปใช้อะไรคะพจนานุกรมน่าละอายอย่างยิ่งเลยใช่ไหม โอ้โหสุดยอดเลย มันไม่ใช่ จะประเทศไทยมันจะเดินหน้าได้ยังไงก็มีแต่พวกที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีอ่ะ การที่แต่ละคนเนี่ยไปอยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ย ต้องมีการถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะพี่น้องขอยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยมีมานานมากแล้วพี่น้องจะดูได้เลยว่าการถวายสัตย์ปฏิญาณเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อศาลหลักเมืองต่ออะไรต่ออะไรต่ออะไรทั้งหมดอะนะว่า และจะทำปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ต่อระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ว่าแต่บอกว่า คุณถ้าทำทุจริตแล้วไม่เคยบอกเลยว่าขอมันชิบหายตายโหงไม่เคยบอกเลย ถามว่าตอนนี้ หน่วยราชการนะคะเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งนะคะถามว่าทำไมเอาเปรียบพี่น้องประชาชนเพราะว่าตอนนี้ในศาลนะคะพี่น้องใครขึ้นศาลก่อนเบิกความคุณจะต้องบอกสาบานตัวข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกตศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวราธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะเบิกความเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากนำความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อยขอภัยอันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่พระข้าพเจ้าและครอบครัวโดยพลันหากข้าพเจ้านำความจริงมากล่าวขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนี่คือประชาชนต้องสาบานตนเมื่อขึ้นศาล แล้วถามว่ารัฐสภา คุณสาบานอย่างนี้ไหม องค์กรอิสระคุณสาบานอย่างนี้ไหมว่าถ้าทุนไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบทุจริตคอร์รัปชันขอให้คุณและครอบครัวจงชิบหายตายโหงเนี่ยมีไหม พี่น้องรู้ไหมว่าทำไมมีการเปลี่ยนแปลงสมัยใครสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการแก้คำถวายสัตย์ปฏิญาณ ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ว่าคำถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยขอบคุณมากนะคะที่ช่วยกวป ขอเจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะพี่น้องคะ สิ่งต่างๆที่เรามาพูดกันเนี่ยเพื่อให้พี่น้องเนี่ยยอมรับความจริงนะคะ พี่น้องร่วมชาติที่รักทั้งหลาย ท่านต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้าหรือไม่ หากประเทศชาติเดินหน้าให้รัฐบาลผ่านพรบ สองจุดสอง ล้านล้านให้ได้เพื่อประเทศชาติจะทำโครงการพื้นฐาน หากเราไม่สามารถผ่านนโยบาย ต่างๆของรัฐบาลได้พี่น้องรู้ไหมว่าเราจะเป็นอย่างไร เราก็จะล้มละลาย ทุกคนข้าราชการคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้เงินเดือนเมื่อประเทศชาติล้มละลาย หากโดนปิดประเทศอย่างที่เขาบอกว่าสิบปี คุณรู้ไหมว่าความชิบหายจะมาเยือนทุกครอบครัวไม่ว่าใคร ไม่ว่าผู้ดียากไร้คนจนคนรวย คุณจะต้องได้รับความเสมอเหมือนกันทุกคน พี่น้องคะ หากรัฐบาลที่เราเลือกมาเนี่ยเขาสามารถทำตามนโยบายของประเทศได้เราก็จะเดินหน้าต่อไปได้การบริหารประเทศยากเย็นแสนเข็ญ ที่เรามาพูดกันพี่น้องที่เคารพคะช่วยฟังกลุ่มกวปหน่อยนะคะเรานำความจริงมากล่าวนำความจริงมาให้พี่น้องร่วมชาติได้รู้ค่ะว่าปัญหาของประเทศอยู่ที่ไหน หลายหลายคนก็บอกว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนก่อน ขอบอกนะคะพี่น้องรัฐบาลก็จะแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนขอบคุณมากนะคะก็ รัฐบาลก็จะแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนนะคะ ปัญหาปากท้องของประชาชนคือโครงการ สองจุดสอง ล้านล้านและโครงการ สามจุดห้า แสนล้าน นี่คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะพี่น้องหากโครงการทั้งหมดสองโครงการนี้ไม่ผ่าน เราแย่แน่นอน พี่น้องคนไทยร่วมชาติท่านต้องการให้เขาปิดประเทศอย่างนั้นหรือ พี่น้องหันไปดูประเทศใกล้เคียงไม่ว่าซ้ายไม่ว่าขวาไม่ว่าล่างว่าบน พี่น้องจะเห็นนะคะว่าความทุกข์ยากมันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า มีหลานอยู่กระทรวงต่างประเทศซึ่งวันนี้เขาเดินทางกลับไปแล้วเขาบอกว่าซิมโทรศัพท์ ของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยซิมละ หนึ่งหมื่น บาทใช้ใช้ติดติดดับดับ ประเทศทำการพัฒนาก็จริงแต่การบังคับเขาอ่ะเขามีกฎเกณฑ์ข้อบังคับอ่ะ มากมายนะคะประเทศไทยโชคดีขนาดไหนแล้วที่เราไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครและเราได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเศษเสี้ยวหนึ่งของของของประชาธิปไตยที่แท้จริงแต่อย่างน้อย เราก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองพี่น้องที่เคารพคะท่านรักใครชอบใครไม่ว่าท่านเลือกใครไม่ว่าแต่ขอให้ท่านคำนึงถึงเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของประเทศนะคะเพราะการที่เขาทำลายเศรษฐกิจของประเทศโครงการรับจำนำข้าว ของรัฐบาลอาจจะมีปัญหาแต่เขาไปตีเรื่องข้าวจนว่าต่างประเทศเนี่ยเขาลดความน่าเชื่อถือไปเนี่ยเป็นน่าเสียใจอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นท่านยอมให้พรรคประชาธิปัตย์ ทำลายประเทศชาติมากกว่านี้อีกได้หรือไม่ ไม่ได้แล้วนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นหาก ประชาธิปัตย์เนี่ย ยังมาขัดขวางกฎหมายนิรโทษกรรมก็เช่นกันนะคะอภิสิทธิ์บอกว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นการหมกเม็ดคณิตนนครก็เหมือนกันนะว่ากฎหมายนิรโทษกรรมฉบับเนี่ย โทษนะคะอาจารย์คณิตนนคร เราก็รู้จักกันมาก่อนน่ะคนก่อนเหมือนกันนะ ก็บอกด้วยนะคะว่ากฎหมายและนิรโทษกรรมของคุณวรชัยเหมะนี่มีอยู่เจ็ดมาตรานะ แล้วเราก็จะแจกให้พี่น้องพี่น้องก็ช่วยเอาไปแจกกันด้วยนะคะแล้วจะได้บอกว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเจ็ดมาตราเนี่ยไม่เกี่ยวกับแกนนำเลย อาจารย์คณิตบอกว่า เป็นการทำลายหลักนิติธรรมตรงไหนคะการให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาไม่ทำความผิด มันขัดกับหลักนิติธรรมอย่างไรก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายทำไมท่านถึงคิดอย่างนี้ขอให้ท่านไปดู อาจารย์คนอื่นๆนะคะตอนนี้เขากลับใจมาแล้วท่านไม่ต้องเข้าข้างคนเสื้อแดงไม่ต้องเข้าข้างกวปแต่ท่านต้องยืนหยัดในข้อบัญญัติของกฎหมายที่แท้จริงเท่านั้น ประเทศจะเดินหน้าไม่ได้เลยถ้ากฎหมายไม่มีความเป็นธรรม เป็นการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชน รัฐบาลจะทำงานไม่ได้เลยเพราะมีอะไรต้องส่งไปองค์กรอิสระองค์กรอิสระซึ่งเป็นคู่กรณีกับรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีที่ไหนในโลกที่เขาจะทำกันนะคะพี่น้อง พี่น้องคะ กลุ่มกวปทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อจะนำความจริงมาให้พี่น้องได้รับทราบนะคะว่าประเทศนี้ต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยเป็นกฎหมายที่ทำลายหลัก กฎมนเทียนบาน ค่ะพี่น้องคะ กฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเราจำเป็นต้องแก้เพราะหนึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเป็นการทำลายหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมเป็นการทำลายกระบวนการของประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิงนะคะพี่น้อง พี่น้องคะเดี๋ยวเราก็ มาพบกับคนอื่นต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะพี่น้องยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวตบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย